สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มวันที่ 11 ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะฮะสำหรับสัปดาห์นี้มีของลดราคา ก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่สำหรับคนบางกลุ่มนะฮะ เริ่มต้นที่ร้าน Legendary นะฮะรถที่ ลดราคากันมี Swinger นะฮะเป็นรถที่เอาไว้สะสมนะฮะมันไม่ได้เด่นอะไรเลยแต่ สำหรับคนชอบรถสปอร์ตเก่าก็น่าสนใจนะฮะ แล้วมีอีก2คันนั่นก็คือ Roosvelt กับ Roosvelt รุ่น Whaler นะฮะ สองคันนี้ซื้อได้ครับราคาอย่างนี้ เอาไว้แต่งเอา ไว้เก็บเฉยๆฮะเอาเข้าจริงๆนะ สองคันนี้แทบไม่มีอะไรต่างกันเลย ยกเว้นว่า Whaler นะฮะ เป็นคันที่แต่งได้มากกว่า คือแต่งลงในรายละเอียดนะฮะ พวกจุดหน้ารถพวกล้ออะไรพวกนี้ฮะ แต่คันนี้ Roosvelt นี้แต่งไม่ได้ แต่ว่าผมก็มีทั้งสองคันนะ <laughs> ไม่มีอะไรมากฮะ ร้าน Southern San Andreas สำหรับสัปดาห์นี้มีรถนะฮะ Warstock สัปดาห์นี้มี เฮลิคอปเตอร์ Valkyrie นะฮะที่ลดราคา ซึ่ง ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่า Valkyrie ต้องใช้คนเล่นหลายคนแล้วก็ มันเคยดีครับ แต่ว่ามัน มีอย่างอื่นมาเป็นตัวเลือกไปแล้วฮะ อย่างอื่นนะฮะ ในส่วนของหมวดเครื่องบินนะฮะ Etilas Travel เนี่ยมี Luxor Deluxe นะฮะ ไม่รู้จะซื้อทำไม Swiff Deluxe เช่นกันครับ ไม่รู้จะซื้อทำไม ถ้าจะซื้อซื้อรุ่นธรรมดาก็พอแล้วนะฮะ ก็มีลดราคากันคู่นี้นะฮะ คำแนะนำไม่ต้องซื้อครับ <laughs> ต่อไปส่วนที่งานธุรกิจที่ลดราคากันนั่นก็คือ Night Club ครับ Night Club ลดราคากัน รวมถึงราคา renovate เนี่ยนะฮะ ใครที่มีอยู่แล้วอยากปรับเปลี่ยนหรือว่า ไงก็ตาม storage ที่ผมไม่มั่นใจเพราะว่าผมกดดูไม่ได้นะฮะ ก็ จริงๆยังไม่ได้ดูนะ น่าจะมี ขายในราคาพิเศษด้วยมั้งฮะ อันนี้ยังไม่มั่นใจนะ ยังไม่ได้เข้าไปเดินดูฮะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้มี ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ ในการที่จะเก็บไว้ใช้ทำธุรกิจต่อไป แต่ว่าทำเงินจริงๆจังๆสำหรับสัปดาห์นี้อาจจะน้อยลงมาหน่อย ยังไงก็ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพฤหัสเย็นๆเช่นเดิมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ